ขอบพระคุณแฮมเมอร์มากค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีพี่น้องค่ะ อัญชลีมาแล้วค่ะ เดี๋ยวนี้มาขึ้นเร็วหน่อยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีไปยังเวทีด้านสี่แยกคอกวัวด้วยนะคะเสื้อสวยมาสีชมพู มวลมหาประชาชนตัดเสื้อมาให้ค่ะต้องใส่คอบัวนี่เคยเห็นไหมคะเขาเรียกเสื้อคอบัวเดี๋ยวนี้คนไม่ค่อยตัดเสื้อคอบัวใช่ไหมคะ ถ้าเป็นผู้หญิงสมัยก่อนเขาต้องถักแทส พี่รู้จักแทสไหมคะแทสที่เป็นเครื่องถักจะถักลายลูกไม้เหมือนตัวเหมือนแมลงสาบอ่ะแล้วก็จะถัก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 ให้เป็นลายเป็นลายแล้วก็มาติดรอบปกติดรอบสาบอย่างเงี้ยนะคะจะจำได้ไหมคะ ไม่ได้ โหวัยรุ่นเหลือเกินจำได้มีแทสจำแทสได้ใช่ไหมคะชื่นใจ <laughs> ยังมีคนจำแทสสมัยเรียนโรงเรียนสมัยเด็กๆเรียนหนังสือถักแทสได้นะคะเดี๋ยวนี้โตแล้วจำไม่ได้แทสคู่แทสเดี่ยวจำไม่ได้แล้วสวัสดีค่ะพี่น้องมาตั้งแต่ตอนกี่โมงกันคะ เช้ามาแต่เช้าเลย ฝั่งนี้บอกมาแต่เช้าฝั่งนี้บอกมาแต่เช้า ตกลงเวลาเดียวกันหรือเปล่าเช้ากับเช้าน่ะ เวลาเดียวกันเนาะแล้วฝั่งโน้นล่ะคะฝั่งโน้นบอกมาตั้งแต่เมื่อวานเนี่ย เมื่อวานนี้ใครไปถึงทำเนียบรัฐบาลบ้างคะ นายกเบอร์โอ้ เฮ้ย คนลุก ไปถึงจริงๆอะ ไปถึงหน้าทำเนียบเลยป่ะคะ เอารูปมาโชว์เอารูปมาโชว์เอารูปมาโชว์อย่ามาพูดเอารูปมาโชว์เอารูปที่ตัวเองถ่ายหน้าทำเนียบอ่ะแล้วก็เนี่ยขึงบนกระดาษแข็งอ่ะแล้วชูขึ้นมาพรุ่งนี้ต้องนะ เอาไปปริ้นรูปมาโชว์กันใครไม่ปริ้นรูปมาถือว่าไม่จริงแต่เมื่อวานไปไม่ถึงนะเมื่อวานอยู่ราชดำเนินกับพี่น้องตลอดเลยแล้วพี่น้องเมื่อวานทำไมไปทำเนียบแต่เช้าแล้วบ่ายๆกลับแล้วอ่ะ ฮะ อะไรนะ ไม่มีที่อยู่แล้วกลับราชดำเนินบ้านเราดีกว่า <laughs> กลับราชดำเนินบ้านเราดีกว่า อันนั้นหลีดนะหลีดช้อนนะหลีดช้อนเขาเจ็ดยอดจังหวัดตรังนะปะเหลียนจังหวัดตรังเมื่อวานนี้คุณชวนก็เดินไปหน้าทำเนียบด้วยนะคะ กระปงพังงาพรหมคีรีพรหมคีรีที่ไหนคะ นครศรีธรรมราชพรหมคีรีอ๋อ พังสิงห์นครศรีเสรีชนคนเขาปู่พัทลุงละแมชุมพรคนนครโอ้ชุมพรพี่ลูกหมี พี่ลูกหมีไปแล้วไม่กลับมาราชดำเนินเลยนะ พี่ลูกหมีอ่ะมีแต่คนคิดถึงพี่ลูกหมีพี่ลูกหมี กลับมาเยือนเวทีราชดำเนินหน่อยใครอยากให้พี่ลูกหมีมาราชดำเนินเอาตบมือหน่อย นั่นเป็นไงล่ะพี่ลูกหมีเห็นไหมจ๊ะ ชุมพลจุลไสยลูกหมีชาวราชดำเนินคิดถึงแม้เวทีอยู่ใกล้กันแค่นางเลิ้งมาเยี่ยมหน่อยก็ไม่ได้ใครอยากให้ลุงกำนันมาเยือนเวทีราชดำเนินอีกคะ โอ้ย เสียงเบาแค่นี้ลุงไม่มาหรอก เสียงแค่นี้เองเหรอ อยากให้ลุงกำนันมาราชดำเนินเสียงแค่นี้เองเหรอ แค่นี้ ใครจะมา ปรบมือแค่นี้ใครจะมาโอ้ มาแล้ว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  เดี๋ยววันนี้เนี่ย วันนี้ลุงกำนันก็จะถ่ายทอดสดมานะฮะเดี๋ยวต้องไปหลอกก่อนไปหลอกให้มาเวทีราชดำเนินที่อยากมาจะตายกันหมดคิดถึงราชดำเนินลมพัดสบายนะครับจากแจ้งวัฒนะเมื่อวานเดินมา20 กิโลแล้วใครมาจากแจ้งวัฒนะคะ ฮะจริงเหรอ พี่ผู้หญิงเดินมา20 กิโลเหรอ พี่ด้วยเหรอเหนื่อยไหมคะ ไม่เหนื่อย ฮะ มากับกำนันไม่เหนื่อยเลย แหมเซ็งแซ่นะเซ็งแซ่รอแป๊บหนึ่งไหนๆก็เซ็งแซ่แล้วนะ เราไปดูหน่อยซิเมื่อวานนี้มาแต่ไหนอย่างไรกันบ้างเดี๋ยวจะพาพี่น้องไปดูนะคะว่าหน้าเวทีเป็นอย่างนี้แล้วหลังเวทีเราเป็นอย่างไร หลังเวทีวันนี้จะให้ดูภาพหลังเวทีด้วยว่ามีพี่น้องไหนไหนเมื่อวานนี้ใครมาจากกำนันไหนใครมาไหน แล้วเดินมาจากไหนเนี่ยมาลูบพุงอ่ะ
มานะคะ
พี่เป็นคนที่ไหนอะ
บางบัวทองค่ะ
แล้วเดินตอนกี่โมงจ๊ะ
โมงค่ะ8 โมงค่ะ
แล้วเดินมาถึงจนถึงกี่โมงถึงทำเนียบกี่โมงจ๊ะ
ไม่แน่ใจว่ากี่โมงอะค่ะแต่หยุดพักทานข้าวที่เข้ากับกำนันด้วยค่ะ ด้วย
มีรูปถ่ายกับกำนันด้วยท่านเลย
เพราะว่า มีการอยู่เข้าไปไม่ได้
แหมขอบคุณมากค่ะไหนใครเมื่อวานนี้ใครมาใครเดินเมื่อวานที่ใครเดิน แล้วดำเนินไม่เอาฮะ ใครไหนนะ
ไปสะพานปิ่นเกล้าเมื่อวานแล้วก็เดินมาที่หน้าทำเนียบเข้าไม่ได้คนเต็ม
แล้วไปไหนต่อ
ครับราชดำเนินค่ะ
กลับมาลาดดำเนินแล้วใครอีกใครเดินอีกที่พูดลาดดำเนินไม่ต้องนะพี่ไปไหนฮะ อ่ะไหนใครเดินอีกเดินจากไหนไปไหน
ค่ะ
อ่ะ
เดินมาจากศูนย์ราชการค่ะ ถึงอนุสาวรีย์บ่าย 2เข้าไม่ได้อะค่ะ อยู่ตรงนั้นเลยดูจอ LCD อะ กลับบ้านค่ะ มาใหม่ค่ะ
ยอดใครอีกใครมาจากศูนย์ราชการอีกคะพี่มาจากไหนฮะ พี่เดินจากไหน โอ้ยลาดดำเนินสบายแล้วก็กลับมาลาดดำเนินอีก <laughs> ไหนใครเดินอีกใครเดินอีกใครเดินอีกเดินจากไหนไปไหนคะจากไหนไปไหนคะ
ราชดำเนินค่ะเดินราชดำเนินค่ะค่ะเดินไป สะพานอนุเชษฐ์ ไป อะไรนะทำเนียบไปเมื่อวาน ถึงคนเยอะไม่มีเดินไม่ต้องเดินเลยคนอุ้มไปเลยนี่กันคนเยอะ อยู่ถึง3 ทุ่มเมื่อคืน แล้วก็กลับไปที่นนท์ไปพักก่อนแล้วก็มาเที่ยงก็มาอีก วันนี้มาที่นี่ก่อนคิดถึงคุณอัญชลี
ปากหวานปากหวานอ่ะ ปากหวานเมื่อวานเดินจากไหนไปไหนจ๊ะ
จากราชดำเนินไปที่ทำเนียบค่ะ แล้วก็พอไปถึงทำเนียบมันมากค่ะตำรวจมันเอาส้วมมาดักเราแต่มันนึกว่าเราจะกลัวส้วมจริงๆแล้วเราจะไปขี้ใส่บ้านมันมันไม่รู้ค่ะ
ยาก เล่นกับพี่สาวเราพวกนี้ยากค่ะพี่น้องยากมากใครอีกไหนขอยกมือหน่อยเมื่อวานใครเดินอีก อ้าวศูนย์ราชการ
มาจากศูนย์ราชการค่ะ
อยู่ศูนย์ราชการกี่วันคะ
มาตั้งแต่วันที่26ค่ะ
นอนในนั้นเลย
ที่นี่2 คืนแล้วก็ไปอยู่ที่ นางเลิ้งค่ะวันที่1วันที่2ลุยแก๊สน้ำตาทั้ง2วันเลยค่ะลุยสนุกมากเพราะวันที่3นะคะไปบชน.กับคุณด้วยค่ะแนวหน้าบชน.ไม่เดินค่ะเปิดเลยพอดิฉันไปเปิดเลยวันที่3ค่ะบชน.แล้วกลับบ้านไป1วันวันที่5วันที่6กลับมาต่อค่ะแล้วเมื่อวานเดินจากศูนย์ราชการนะคะเดินจากศูนย์ราชการไปทำเนียบรัฐบาลค่ะไม่มีอากาศหายใจเลยต้องไปอยู่ราชดำเนินค่ะ
แน่ นายกท่านนายกคะ ค่ะวันนี้ได้ยินว่าท่านนายกร้องไห้แต่น้ำตาไม่ค่อยไหลดิฉันแนะนำว่าถ้าอยากร้องไห้ให้มาสมัยมารุเชษฐ์ค่ะที่นี่มีแก๊สน้ำตาที่ให้นายกร้องได้เยอะเลยค่ะ อันนี้ด้านหน้านี้นะคะเมื่อวานนี้เราขยับมา50 เซนเพราะคนแน่นมากคนแน่นมากกว่าวันที่24ที่ผ่านมาต้องขยับมาเพราะนั่นเป็นลมกันเยอะมากแล้วนี่คือด้านหน้าเราทั้งหมดเลยด้านหน้าเราจากด้านหน้าเราทั้งหมดเลยเนี่ยนะคะนี่คือด้านหน้าเวทีที่อยู่อนุสาวรีย์นี่เป็นวงกลมนะคะอนุสาวรีย์เป็นวงกลมอันนี้ด้านหน้าครึ่งหน้านี่ค่ะมีคนถามว่าคนไหนชื่อเล็กสุราษฎร์ที่จะมีหน้าที่ป้อนข้าวนี่ค่ะพี่เล็กสุราษฎร์ค่ะทำครัวสุราษฎร์ธานีเมื่อวานครัวสุราษฎร์ธานีเป็นไงฮะ
ก็6 โมงค่ะจากแต่6 โมงเช้าจนถึงตี 5
เห็นว่าเมื่อวานผลิตไม่ทัน
ไม่ได้ค่ะ
วันวันหนึ่งใช้ข้าวสารกี่กระสอบฮะ
ว่าใช้ตันหนึ่ง
ตันหนึ่งเหรอ แล้วปกติวันธรรมดาใช้เท่าไหร่จ๊ะ
ประมาณ500-600
500-600 กระสอบฮะ แต่เมื่อวานนี้ตัน ตายแล้วยังไม่ต้องเบียร์ไม่พออีก แล้วพี่เล็กมีคนในครัวกี่คนช่วย
ประมาณ3
ไม่ทันเนี่ยเมื่อวาน
ไม่ทัน
เป็นลมค่ะชีเป็นลมหงายผลึกอยู่หน้าสอนแดงค่ะไม่รักษากิริยาเลยค่ะหงายเลยค่ะแขนขาไปคนละทิศคนละทางเลยขอบคุณพี่เล็กมากทำกับข้าวให้กินทุกวันเลยค่ะอันนี้ครัวนี่แหละค่ะพอถึงตอนนี้เรามีจอจากจอปุ๊บ คือท่านอาจารย์พิษณุสุวรรณนิมิตรบอกว่ามาอยู่ที่นี่นะต้องให้ระวังนะเพราะมันเป็นที่ประวัติศาสตร์เราดูแลอย่างดีเลยค่ะคืออย่างเก่งก็แค่คราบใครเรื่องอื่นนี่ไม่มีทำอะไรให้เสียหายเลยค่ะด้านหลังนี้ออกมาตรงนี้เป็นสอนแดงนะคะสอนแดงปุ๊บเป็นบ้านดินสอตรงดินสอนี่แหละค่ะที่เวลาเขานัดหมายกันว่า คนนั้นหลงคนนี้หายไปเจอกันที่บ้านดินสอนี่แหละค่ะคือตึกชื่อบ้านดินสอ แล้วเขาก็ใช้เป็นสถานที่จุดนัดหมายต่างๆนานาแล้วก็มีคลังเราจะไปทางไหนให้ง่ายที่สุดเนอตรงเลยตรงนี้จะเป็นทางเข้าของเรานะคะทางเข้าของเราและนี่แหละเป็นจุดที่ประชาชนมาบริจาคเห็นไหมคะมาบริจาคอยู่เนี่ยค่ะพี่เล็กมาดูนะยังบริจาคอยู่ตรงนี้เลยเห็นไหมคะพี่เจอบ้านสวัสดีค่ะนี่หุงข้าวต้มให้เรากินทุกวันเลยท่านผู้ชมคะหุงข้าวต้มให้เรากินทุกวัน
ผ้าห่มนะคะ684ผืนจากคุณอัญชลี
สวัสดีคุณอัญชลีค่ะ
รวยฟูพันธ์ค่ะ
คุณอัญชลีสวัสดีคุณอัญชลีค่ะ
เอาผ้าห่มมาบริจาค684ผืน ค่ะเย็นๆนะรู้สึกว่าจะไปค้างที่นี่นะ ค่ะ
มากค่ะนี่ค่ะเวลาที่เขามาบริจาคเขาก็จะมาลงที่ด้านหน้าตรงนี้ค่ะนี่เป็นด้านหน้าทางเข้านะคะที่หลังเวทีเวลาที่จะมาบริจาคเขาจะมาลงที่ตรงนี้นี่เป็นด้านหน้าทางเข้านะคะแล้วก็จะมีรถเข้ามาท้ายอย่างนี้ล่ะแล้วเข้ามาข้างหลังครึ่งแรกของอนุสาวรีย์นี้จะเป็นด้านหน้าเป็นเวทีด้านหน้าของผ่านฟ้าใช่ไหมคะที่เราเห็นบนจอทีวีแต่ครึ่งหลังทั้งหมดของอนุสาวรีย์ค่ะเป็นเวทีด้านหลังที่สี่แยกคอกวัวเวทีด้านนี้ละค่ะอนุสาวรีย์เป็นวงกลมเล็กค่ะครึ่งแรกเนี่ยจะเป็นพื้นโล่งๆแต่ครึ่งหลังพื้นโล่งๆนี้ถูกวางไว้ด้วยของบริจาคค่ะจะมีทั้งข้าวปลาอาหารผ้าห่มนะคะเครื่องป้องกันแก๊สน้ำตาอุปกรณ์เกี่ยวกับเรื่องของหยูกยานะคะแล้วก็เสื้อแสงถ้ากล้องเดินต่อได้ไหมคะ อ๋อได้เดินได้ใช่ไหมคะอ๋อไปถึงได้ไปถึงตรงนู้นได้มาถึงตรงนี้นะคะนี่เป็นด้านหลังค่ะแววเป็นไงนี่แววเป็นเจ้าหน้าที่ของเราที่ดูนะคะจากบูสกายมากี่วันแล้วน้องเอ้ย
เดือนกว่าแล้วค่ะ
ไอ้แววมันผอมไปเลยแววด้านหลังเรามีอะไรบ้างอันนี้ก็จะเป็นกองภูเขาเหล่ากาซึ่งถูกจัดเก็บโดยบริษัท P&F นะคะที่เป็นบริษัทที่ คลังสินค้าที่คุณเบญญานันทขว้างพี่สาวใจดีของเราเนี่ยก็แนะนำท่านมาท่านก็มาเป็นคนเก็บนี่คือด้านหลังค่ะด้านหน้าเนี่ยเป็นโล่งๆใช่ไหมคะพอถึงด้านหลังปุ๊บอันนี้เป็นเต็นท์สื่อมวลชนน้องสวัสดี <laughs> โบกมือกันหน่อยเป็นเต็นท์สื่อมวลชนนะคะก็จะมีอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆเท่าที่จำเป็นได้และอันนี้ก็จะเป็นเครื่องมือเครื่องไม้ที่เขาบริจาคค่ะสวัสดีค่ะ
คนพัทลุงค่ะพี่พอดีน้องต้องการจิตอาสาเข้ามาช่วยแพ็คของค่ะ
โอ้นี่มาแพ็คของมีมอมาแพ็คของมีพี่น้องมาแพ็คของมีอาจารย์แพทย์มีพยาบาลมีหมอมาแพ็คของเต็มเลยของที่เราแพ็คมีอะไรบ้างคะอันนี้มีอะไรบ้างพี่แววนี่อะไร ผ้าขนหนู นี่ นี่หน้ากากที่มาบริจาคนะคะ ยากันยุงผ้าขนหนู แล้วอันนี้อะไรเนี่ยแววอ๋อถุงมือ เอาไว้สำหรับว่าถูกแก๊สน้ำตาเราก็ยับแก๊สแล้วก็โยนกลับไปใหม่อันนี้มีถุงมือเต็มเลยค่ะแล้วก็อันนี้อะไรเนี่ย อ๋อเนี่ยค่ะเราจะมีคลังสินค้าแบบนี้ข้างหลังเต็มไปหมดและนี่ค่ะคือกองกระสอบค่ะ กองกระสอบที่ถูกตำรวจจับเห็นไหมฮะตำรวจจับคุณสันติสุขบรรลงศรีมายืนหัวเราะอะไรไม่ช่วยกันเลยนะงานการน่ะฮะ พวกนี้ใช้งานคนแก่นี่เป็นกองกระสอบที่เมื่อวันหนึ่งเราต้องการกระสอบค่ะมีคนใจดีบอกว่ากระสอบเนี่ยพอเราเอาไปคลุม แก๊สน้ำตาใช่ไหมคะ ก็จะเอากระสอบเนี่ย คลุมลงไปเอาน้ำราดก็จะป้องกันแก๊สน้ำตาได้จึงมีคนบริจาคกระสอบให้เราเนี่ยหลายหมื่นใบค่ะตำรวจจับบ้างอะไรบ้างพี่กทมสวัสดีค่ะขอบคุณพี่กทมนะคะ กองกระสอบเหล่านี้นี่คือกระสอบที่เหลือแล้วจากวันที่ตำรวจนั้นยิงแก๊สน้ำตามาที่ชมัยมรุเชษฐ์แต่ก็ยังเราก็จัดเก็บเอาไว้และพี่เขาก็จัดเก็บไว้เป็นอย่างดีตอนนี้ก็เหลือหลายพันใบนะคะมีกองกระสอบแล้วข้างๆเนี่ยเราก็จะมีคนที่เอาโต๊ะมาตั้งบริจาคอาหารมีหยูกยาต่างๆแล้วก็มี ไม้แปรงทำความสะอาดด้วยค่ะพี่ภูสิทธิ์ขาหยิบแปรงทำความสะอาดให้ดูหน่อย พี่ภูสิทธิ์เอาแววหยิบหน่อย
แต่ดูอัญชลีขึ้นนู่นเลยเนาะ
เนี่ยค่ะ คือแกบอกว่าการชุมนุมมันต้องสะอาดนะคะจึงต้องมีแปรงรักษาความสะอาดด้วย <laughs> แล้วการชุมนุมก็ต้องมีความสะอาดดังนั้นจึงมีคนบริจาคไม้กวาดมาด้วยฉันก็เหาะด้วย <laughs> ฉันก็เหาะไม้กวาดเลยนะคะต้องมีสิ่งเหล่านี้แล้วก็มีแล้วที่สุดที่สุดก็คือสิ่งที่พี่เจิมไปเอามานวัตกรรมเราจะกองกระสอบตรงนี้นะคะถ่ายซิว่าฉันจะลงยังไงอะ ปะโถ ไม่รู้จักฉันซะแล้ว นี่ตึง ตึงนะคะ ทีนี้มาดูตรงนี้นะคะอันนี้เป็นนวัตกรรมที่พี่เจิมมาพามาคืออะไรรู้ไหมแววดูโล่ของเรา โล่ค่ะ แววถือ โล่ค่ะ เห็นไหมคะโล่โล่เอาไปตรงนู้นก็ได้เอาตรงนู้นก็ได้ นี่ โล่ค่ะ ปึ้ง โล่ค่ะคือตอนนี้ยังไม่ทราบเลยพี่จะมาถามพี่จะมาแต่ว่าใครเนี่ยเอามา เสียไม่ได้พี่เสียไม่ได้ นี่เป็นโล่ สาธิสุมันบอกลองกว้างแกลองกว้างฉันสิ <laughs> แกลองมากว้างฉันสินี่ไงนี่ไงนี่ไง นี่ค่ะอันนี้เป็นรุ่นแรกค่ะ รุ่นแรกซึ่งเราสามารถที่จะ หลบได้บังได้อันนี้เป็นรุ่นถัดมาเป็นไม้กระดานค่ะ นี่หนักมากอันนี้หลบได้แล้วพอเขาขึ้นมาปุ๊บเอาขึ้นมาข้างบนได้แล้วมีรุ่นหนึ่งรุ่นภูสิทธิ์จ้าเอ๋อยู่ข้างหลังนี่ แล้วก็จ้าเอ๋ได้ เรามีอันนี้เยอะมากเลยเป็นภูเขาเหล่ากาเลย ประชาชนคงเป็นห่วงพวกเราแล้วเราก็มีเนี่ยค่ะพี่น้องประชาชนเต็มไปหมดเลยนะคะนี่คือด้านหลังอีกครึ่งหนึ่งอีกนิดนึงจะเห็นว่าของบริจาคเป็นภูเขาเหล่ากาจริงๆเดินมาทางด้านซ้ายนี่นะคะ เห็นไหมคะ มีผลิตภัณฑ์ล้างพื้นอเนกประสงค์ด้วยแล้วถูกจัดเป็นหมวดหมู่ มีน้ำเกลืออันนี้แหละค่ะ อันนี้แหละค่ะสำคัญมากคือกองน้ำเกลือที่ใช้ กรองน้ำเกลือนะคะที่ใช้สำหรับการต่อสู้กับแก๊สน้ำตาแล้วก็จะมี ถุงผ้าต่างๆนานานะคะอันนี้เป็นด้านหลังของเรา ด้านหลังนะคะด้านหลังนี้ทั้งหมดเลยนี่ขวามือเป็นน้ำ และอันนี้เป็นกองข้าวของซึ่งเขาเก็บเป็นจัด นี่คือ เสื้อฝน ซึ่งใช้สำหรับการออกไปรบกับเจ้าหน้าที่เวลาที่ใช้แก๊สน้ำตาแล้วก็กองเป็นภูเขาเลากาอย่างนี้นะคะอันนี้อะไรจ๊ะ อันนี้อะไร อ๋อผ้าใช้สำหรับออกไปรบอันนี้เป็นอุปกรณ์การสู้รบของประชาชนในสมัยปัจจุบันในปี 2556 นะคะที่ออกมาชุมนุมโค่นล้มรัฐบาลยิ่งลักษณ์ชินวัตรนะคะเราต้องมีอุปกรณ์ในการต่อสู้แล้วก็มีเสื้อต่างๆนะทั้งหมดนี้นี่อยากให้ดูกองน้ำจะเห็นว่าคนมาเป็นล้านเมื่อวันน้ำเรามีประมาณ 500,000 ขวดแล้วนี่เราเหลือแค่นี้นะคะ เราเหลือแค่นี้เองน้ำหายไปหลายแสนขวดเลยค่ะนี่คือกองน้ำทั้งหมดและต้องขอขอบคุณนะคะที่บริษัท P&F นะคะที่คลังสินค้าที่มาช่วยเราจัดเก็บกับอาสาสมัครที่มาจากจังหวัดต่างๆมวลชนต่างๆแล้วก็นักศึกษามอ.ค่ะเอาละค่ะเรากลับไปบนเวทีของเรานะคะไม่ใช่ทางไหนเนี่ย อ๋อฉันจำได้ฉันกลับทางเดิมค่ะ ขอบคุณมากค่ะโรงครัว โดยพระอาจารย์ชัยนรงค์นำข้าวอาหารและผลไม้มาแจกทั้งคืนบริการวันนี้ด้านหลังเวทีเยื้องหน้าบริษัทธนบุรีพาณิชย์ฟรีทุกอย่างกราบขอบคุณมากค่ะกราบขอบคุณมากนะคะค่ะขอบพระคุณมากค่ะเอาละค่ะเราขึ้นไปบนเวทีกันนะคะให้ดูด้านหลังแล้วเพราะวันนี้นี่จริงๆแล้วเราจะเจอเจ้าหน้าที่เนี่ยประมาณ 30-50 ชีวิตนะคะที่จะทำหน้าที่คอยจัดการข้าวของด้านหลังพอดีฟาร์มเฮาส์2คันรถอีกฟาร์มเฮาส์2คันรถพวกนี้ก็มาแจกเราพอดีวันนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่นอนซะละผึ่งเหมือนกัน 24 ชั่วโมงกองอาหารมากมายเลยทีเดียวนะคะสวัสดีค่ะจันขาสวัสดีค่ะวันนี้ขึ้นกี่โมงคะ
เดี๋ยวขึ้นแล้วหลังเคารพธงชาติเดี๋ยวขึ้นตอน สุดยอด
พวกพี่ก็สุดยอดจากประเทศไทยสุดยอดมากค่ะลูกประเทศไทยสุดยอดมากเอาละค่ะหอบเหมือนกันนะปีนี้อายุเยอะ แค่เดินครึ่งวงกลมยังหอบเลยเอาละค่ะอ่ะพิมพัทราจะมายืนกวาดอะไรแถวนี้จ๊ะ ดูสิโถ คือแกเป็นม็อบรักษาความสะอาดนะฮะเป็นไงคะคุณขา
ดีค่ะพี่ดี
เหนื่อยไหมเมื่อวานนี้เหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อยเลยค่ะ พี่น้องเหนื่อยกว่าเราเยอะเลยค่ะ
ราตรีเธอทำอะไรอ่ะ
ทำความสะอาดอะค่ะ
มาเป็นม็อบยังต้องทำความสะอาดอีกเหรอจ๊ะ ฮะ ใช่ใช่ค่ะแล้วทุกคืนนะนี่ตอนเช้านี่รอบเช้านี่พิมพัทรากับราตรีรอบค่ำลังสิมากับโอ <laughs> เอาคนเดียวกัน <laughs> เอาฝากหน่อยฝากหน่อย ตรงไหนคะ ฝั่งหน้าไซวอล์กเหรอคะ แล้วต้องเดินยังไงฮะถูกไหมเดินทางนี้ถูกไหมเอาฝั่งหน้าไซวอล์กมีคนอยากดูว่าฝั่งหน้าไซวอล์กหน้าตาเป็นยังไงเอ๊ะท่านผู้ชมทางบ้านนะ นี่โดนรอบเลยหอบเลยอ่ะพี่ขา ฝั่งหน้าไซวอล์กค่ะ สวัสดีโอ้โหบอสว
พอดีว่าเขาจะบริจาคเงินกับพี่อัญชลีโดยเฉพาะเลยค่ะ ช่วยชาติค่ะ มาจากหาดใหญ่จังหวัดหาดใหญ่ค่ะ
มีความประสงค์ว่าคือว่าก่อนมานี้ ได้ ขอรับบริจาคจากแม่ค้าในตลาดสดหาดใหญ่นะคะ ได้มานิดๆหน่อยๆขอใช้เวลาตรงนี้เพื่อให้แม่ค้าในจังหวัดตลาดหาดใหญ่ได้รู้ว่าเรามาจริงทำจริงและมอบเงินบริจาคช่วยเหลือ เพื่อนพ้องน้องพี่ร่วมด้วยช่วยชาติเป็นจำนวน 5,000 บาทค่ะ
เห็นแล้วทุกคืนเลย จ้ะ นี่ค่ะด้านนี้นะคะนี่คือด้าน sidewalk ที่เวลาเราพูดด้าน sidewalk จะเป็นรถถ่ายทอดสดของเราและนี่คือด้าน sidewalk ก็เป็นอีกด้านหนึ่งนะคะที่จะล้มแน่ๆเลยเนี่ยค่ะโอ้โหนั่งกันเป็นระเบียบสวัสดีค่ะ ด้าน sidewalk และนั่นคือร้าน sidewalk สวัสดีร้าน sidewalk ค่ะ อ๋อหมวดชน sidewalk ค่ะขอบคุณมากเราได้เห็นสภาพของเวทีเราหมดแล้วนะคะคืนนี้ค่ะคุณภูสิทธิ์บอกเมื่อสักครู่นี้ว่า ตะเกอเขาบันไดไหนว่าบันไดอยู่ไหนวะ บันไดโอ้บันไดอยู่นี่ คืนนี้นะคะคุณภูสิทธิ์บอกว่าอย่าลืมบอกท่านผู้ชมว่าเราจะมีการบอกเล่า90อุ้ยสะดุดประวัติศาสตร์อนุสาวรีย์นะคะโดยท่านอาจารย์ผู้เชี่ยวชาญจากศิลปากรก็จะมาทำหน้าที่บอกเล่าว่าอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยเนี่ยมีที่มาอย่างไรนะและมีโห ลงไปแป๊บเดียว ขึ้นมาเต็มเลยเฮ้อ สวัสดีคนมาใหม่ค่ะ เอาละค่ะ เราเห็นกันแล้วนะคะว่าด้านหน้าของเราเป็นอย่างนี้ รอบๆของเราเป็นอย่างไรบ้างนะคะคราวนี้เรามาฟังกันบ้างหลังจากดูแล้วก็มาฟังอาจารย์รัชดาพรแก้วสนิทพูดถึงเรื่องการเมืองซึ่งเป็นเรื่องที่เราต้องฟังขอกราบเรียนเชิญอาจารย์ค่ะ